สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคน สำบายดีชาวโลก สวัสดีค่ะ นี่ข้าน้อยก็จะมาตัดต้น philodendron นะพี่น้อง ปลูกแล้วไว้ ก็สิมา ตอนเอาต้นน้อยแล้วออกพี่น้องเนี่ยมาตัดต้นน้อยแล้วพี่น้องเห็นบ่ แล้วอันแตกแขนงออกพี่น้อง ข้าน้อยก็สิตัดเล่าด้วยพี่น้อง เป็นอุ้มงามๆล่ะพี่น้อง สิขยายแล้วออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเต้นด้วยพี่น้องเลยข้าน้อยนี่ <laughs> ตื่นเต้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ย่านได้ถือหากพี่น้อง สิลองเบิ่ง ตัดมาได้แล้วพี่น้อง อันนี้อันเรายังมีหากหน่อยๆอยู่นี่พี่น้อง ข้าน้อยก็สิเอาเราไปจุ่ม น้ำไอ้นั่นเนาะพี่น้อง จุ่มหากน้ำยาแช่น้ำยาพี่น้อง ข้าน้อยก็เฮ็ดตามใน YouTube แหละพี่น้อง แช่น้ำ กะปิ แช่กะปิแช่อันอีหยังก็เพิ่นเดิน กะปิอัน ผสมกับอันชูรสพี่น้อง แล้วก็ยาชูกำลังว่าซั่น <laughs> เนาะเอาเบิ่งพี่น้อง มีดกับความดีๆแล้วพี่น้องเอ้ยกันไก่เพิ่นนี่ ตัดถือหากเพิ่นว่าเสียวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังต้นน้อยหน่อยนะ เพิ่นมีหากเลยพี่น้อง <laughs> ต้นน้อยๆ มีหากแล้วพี่น้อง ความสุขเนาะพี่น้อง Pink Lady เดี๋ยวเพิ่นเลย บ่แม่น Pink Lady เว้ย ว่าผิดพี่น้อง philodendron ได้แล้วสองต้นพี่น้องได้สองต้นแล้วเฮา อันนี้มันยังน้อยอยู่พี่น้องเนี่ย เจ้าเห็นบ่ขอบ่อันตัดดอกอันนี้เอาไว้ให้เล่าใหญ่อีกเขาค่อยตัดมันให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ย เขายังเล็กๆอยู่ค่ะท่าน เราต้องเก็บแล้วไว้ เบิ่งบาด ต้นใดมีอีกบาดโอ้ยต้นนี้พี่น้อง นี่ต้นนี้นี่ คักบ่บาดพี่น้องคักบ่หมู่เจ้า ผู้ใดสนใจก็บอกแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย <laughs> ผู้ใดสนใจก็เว้ามาแล้วเนี่ยพี่น้องไผมักนี่เห็นบ่เนี่ย มาแบ่งเอาไปปลูกเลยพี่น้อง แบ่งเอาไปปลูกได้เด้อท่านเอ้ย ขาดบ่เลยพี่น้อง ต้องมือเบาๆเลยพี่น้องเอ้ย เอาแค่ต้นน้อยๆพี่น้อง ได้ละได้ละ ปึ้ง ได้อีกแล้วค่ะ ได้สามต้นเลยพี่น้อง น้อยก็สิแช่หากน้ำเข้าไว้ จุ่มน้ำหากไว้พี่น้อง นี่ก็ หันหาพี่น้องหันหา <laughs> นี่คือยังน้อยอยู่เสิเนาะพี่น้อง เบิ่งด้วยนี่ นี่ข้าน้อยเอาเสาเราออกก่อน เสาเรา น้อยเอาเสาออกก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่ นี่พี่น้อง นี่ต้นนี้เด้นี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง ข้าน้อยก็สิตัดแล้วนี่ ส่งนี่ตัดยากอยู่เด้อพี่น้อง เป็นไง แต่แข้งกล้องให้เบิ่งพี่น้อง เจ้าเห็นคือข่อยเห็นบ่ น้อยแต่แข้งกล้องให้เบิ่งบ่ ตัดได้บ่พี่น้อง เราก็ซ่อนกันดีแท้ ย่านถืกตามันฉันได้พี่น้องเลย ถืกตาก็บ่ไหวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิสิ้นชีวิต <laughs> โซะ ไอ้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่เจ้าเห็นคือข้าน้อยบ่ นี่กระด้างคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้นี่งามอยู่พี่น้องคืออยู่ดอกนี่ นี่ก็ต้นนี่ก็งามอยู่พี่น้อง เห็นบ่ภาพมันซูมไกลนะพี่น้องเนาะ ภาพมันซูมไกล เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกรอบพี่น้อง เฮ็ดไปส่ำนั้นล่ะพี่น้อง คนอึดเวียกพี่น้องเอ้ยคนอึดเวียก ใส่อะ นี่ก็สิบ่ตัดดอกพี่น้องรอให้เราอันนี้ก่อนนะตอนนี้ นะ อัน นี่ นอนนี่ เอาไว้ก่อนพี่น้องเรายังหน่อยอยู่วะ นะ ตัดอันให้เราใหญ่กว่านี้จักหน่อยพี่น้อง นั่นล่ะ เราก็ถือ ตัดมาหลายแล้วพี่น้องเห็นบ่ งามๆเลยพี่น้อง ชมเอ่ยชมงาม ตอนนี้เฮามาเบิ่งพี่น้องที่ได้จักต้น เต้าแนวพี่น้อง เจ้าเห็นบ่พี่น้อง ข้าน้อยแช่น้ำกะปิแล้วพี่น้อง ข้าน้อยแช่น้ำกะปิผสมชูรสแล้วก็ฝา น้ำมัน ชูกำลังหนึ่งฝานะพี่น้อง ชูกำลังกับน้ำ ลิโพน้ำมัน เอ็มร้อยก็ได้พี่น้อง มันก็ได้มาอย่างนี้แหละค่ะท่าน น้อยก็สิเอาเหล้าอัน พักไว้จักหน่อยพี่น้อง เอาเหล้าซ้ำไว้จักหน่อยสิปลูกเหล้า พักว่าพี่น้อง <laughs> ไว้ลบบักซอรี่ซอรี่มากัดอีกโอ้ยคักหลายซอรี่ กัดตะไบเว้ยพี่น้องเลย มีข้าน้อยก็เตรียมกระถางให้เราแล้วพี่น้อง เตรียมกระถาง ได้ สองกระถางนะพี่น้อง นี่ก็สองนี่ เป็นสี่ไปจากต้นนู้นนับเบิ่งก่อน ลืมแล้วพี่น้อง โอ้เลยสี่ต้นพอดีพี่น้อง หมอเจาะเบิ่ง หมดเจาะเลยพี่น้องเอ้ย สี่ต้นพี่น้อง สี่ต้น จัดการเลยพี่น้อง นี่ก็มีฮูเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่ฮูไว้เด้อพี่น้อง เอาไว้ให้เล่าอันแตกแขนงพี่น้อง ข้าน้อยก็สิปลูกเล่าบัด ปลูกเล่าอัน แป๊บหนึ่งพี่น้อง แป๊บหนึ่ง